โอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องเนาะต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงอีกครั้งพี่น้องนะตอนนี้ก็กำลังอยู่กับน้องแรปเตอร์คือเก่าพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศก็ เย็นเย็นพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีแห้งเลย อยู่ดีนะพี่น้องเนาะไอ้ลมแบบ ลมเย็นๆแต่บ่ได้หนาวนะพี่น้องเนาะพอดีกินแต่นอนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็พาน้องแรปเตอร์ออกมาสูดอากาศข้างนอกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ต้องหับได้พี่น้องเอ้ยแถวเรือนสะแพงนี่ บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย มันเป็นตรงไหนทุ่งนาแล้วก็เป็นแคมทางนะพี่น้องเนาะ อากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย เหมาะแก่การ นั่งเล่นแล้วก็นอนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องแรปเตอร์เพิ่นนี่ถ้าก็ตื่นนอนพี่น้อง ป้อนข้าวแล้วก็สิ อาบน้ำให้เพิ่นพาเพิ่นออกมาเบิ่งไก่พี่น้อง แล้วลงมามามา ขึ้นไป ไก่ลงมา มามาในไก่มันสิกินลูกค่ะ มามาก่อน มามามา ญาติเพิ่นบ่กินเนาะพี่น้องอยู่ในเพิ่นก็ ป้อนเพิ่นอยู่นอกเพิ่นเบิ่งไก่นำแล้วก็ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่นำพี่น้องให้ไปกินกินข้าว มามาลูกมามา มามาอ้าอ้า อ้าลูกอ้าอ้า น้ำลูกน้ำ น้ำลูกน้ำแพง น้ำแพงลูก ลูกก็จะก้มแล้วก็แม่ก็เมื่อยเลย บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง แกงหน่อไม้ฮ้อนๆนะพี่น้องเนาะปิ้งปลานี่ สุดยอดเลยมาหลายๆคนมานั่งกินอยู่นะพี่เนาะ บรรยากาศการเดี๋ยวนี้กัน เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เกือบแล้วแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็ยังเหลือแต่ต่อเพื่องพี่น้อง เหลือแต่ต่อเพื่อง ยังแต่ภาพพูนพี่น้องเพิ่นกำลังเกี่ยวแล้วก็คุณ ก็ยังบ่แล้วค่ะลูกอยู่ดีๆลูก มีเบิ่งไก่บ่เบิ่งเบิ่ง กุ๊ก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 อ่ะเอากันเอากัน อ่าเอาก่อนแม่ค้าเขามาขึ้นเทื่อเลย กินก่อนลูกกินก่อน เอ๊ะไก่นี่ลูก ไก่เราจะกินข้าวมามา อ่า เก่งอะไร โตกระจมขึ้นจมขึ้นคิงจมคิง นักแล้วเนาะ อันนั้น เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยค่ะบ่มีอันซอยนี่ ลอยเลยไอ้เฒ่าเพิ่นก็ยังปวดเพิ่นแขนลูกหลาย ต้องหนูเพิ่นอยากเพิ่นอยากหยอดพี่น้องเพิ่นสิสุ สิสุอันแบบว่าเพิ่นอยาก อยากฆ่าอย่างเงี้ยหั้นนะพี่น้องตั้งไข่แล้ว ไก่กะ ไก่ก็มางวดใหม่พี่น้องเอ้ย เอามาปล่อยใหม่ตัวเก่ามา น้องชายว่าสิเอามาเบี้ยงพี่น้องมันใหญ่ไปเลย เพราะว่าตะกี้หมากินเด้หมากัดเอาก่อนเอาก่อนอ้ามอืม เอาน้ำลูกน้ำ กินน้ำก่อนนี่ เอาไก่มันกัดตีนแม่ลูก เอาน้ำ ง่วงง่วงง่วงกินน้ำก่อน เก่งอะไร ลูกชายผัวยาวนี่ เก่งอะไรลูกผัวยาวนี่คือเก่งแท้กินเก่งแท้ อืม มันต่อตีนแม่ลูกด้วย อากาศดีแฮง ถ้าบ่ยามเพิ่นบ่ไปแต่เช้าสะแพงก็ชวนแกงหน่อไม้กินดอก อากาศมันดี กินแกงหน่อไม้ร้อนๆพี่น้องเอ้ย อยากเลยพี่น้องเอ้ย อยากกับคนเดียวมันก็กินบ่แซ่บ อยู่คนเดียวมันกินหยังก็บ่แซ่บ ไปเลาะตลาดมื้อเช้านี่ก็หน่อไม้ถึกๆหนึ่ง บ่ยามเพิ่นบ่อยู่กิน เพิ่นพาไปย่อเช้าบ้านสะแตวแล้วเพิ่นน่ะไปแต่เช้า อ้ามอ้ำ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  เอา อาน้ำนี่อาน้ำน้ำน้ำกินน้ำกินน้ำ ตบมันซะหน่อย อย่าลวดเด้ออย่าสิลวดเด้อ กินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำให้เพิ่นว่าสิพากันเข้าในแหละพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็เหงาๆพี่น้อง คนเดียวนะพี่น้องเหงา ว่าให้น้องโรเตอร์อาบน้ำแล้วก็สินอนอีกเทื่อหนึ่งหรือว่าบ่ได้นอนก็สิเข้าเลย อยู่นี่มันก็ว่า คนเดียวมันก็จั่งใด๋ พาน้องโรเตอร์เข้าไปอยู่ในกับพี่สาวเพิ่น กุ๊ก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  กลัวหัวอาหารมันกัน เกลือหัวอาหารมันกันเด้อ มือมันจับไป ไก่กินแล้วลูกก็กินลูกอ่ะ ครับ อืมอืมเก่งอะไร เวลายามก็ไปยกเสาบ้านสาวแต้วก็ดีใจนำเพิ่นนะเพิ่นเนาะ นี่ก็แต่งสาวแต้วเพิ่นก็ได้เฮือนนะเพิ่นเนาะ กำลังยกเสามา ดีใจเลยพี่น้องเห็นเพิ่นได้เฮือนได้ซานกัน ผู้หญิงตัวคนเดียวเนาะดีใจนำเพิ่น เห็นเพิ่นมายามเพิ่นไปตั้งแต่แปดโมงพี่น้องเอ้ย วานนี้เพิ่นบ่ได้ไปแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่สบาย ไข้หวัดเพิ่นนั่นแหละ ก็นอนเบิดมื้อวานนี้ก็ กินยาแล้วก็มื้อนี้ก็ช่วงแล้วก็ไปพี่น้องไปแต่เช้า ไปหาหมอพี่น้องเอ้ยวานนี้ก็ โอ้ลูกอ่ะ อย่าตีลูกอ่ะมามามา อ่ะ เออแม่จะพาลงไป อ่ะลงลงลงหาไก่ อย่าดื้อได้ลูก แม่เมื่อยได้แม่เลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ยฮะ ลูกอย่าดื้ออ่ะลูกอ่ะ กำลังดื้อกำลังเมื่อยน้องแรปเตอร์กะอ่ะมามาเนี่ย เพื่อนมาได้อาบน้ำจะหน่อย กำลังเมื่อยไปน้องไปอยู่ในเรือนในใน ในเรือนน้องน้าสาว น้าสาวน้องแรปเตอร์แค่ไหนมีคนอุ้มช่อยแม่อุ้มคนเดียว เมื่อย อยู่แต่ห้องรายกา เอา อะยังลูก อ่าเบิ่งไก่บ่อ่ะ เบิ่งมาใส่เบิ่งเอาเอา เบิ่งไก่น้องอย่าลงมาเบิ่งไก่มันเตะกัน ใส่ใส่ใส่มันตอดตีนนะ ตอดตีนได้ ตอดตีนได้หรอ นั่นแหละ เจอไหม เก่งแท้ตัวนี้ ไม่ได้ไก่ตีเลยพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไก่ตีไก่อันเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ขายแน่ตีแน่ เอาละ อืม อืม แล้วก็อาบน้ำ อาบตอนเช้ามันพัดหนาวพี่น้องก็เลยอาบตอนเพลให้ อ้าวมันชิ้นไหนแบบนี้ เออ มักบอแบบนี้ เออ อืมอย่าอย่าเหยียบมันลูก อย่าเหยียบไก่พี่น้องเอ้ย อืมอืมนั่น ต่อตีนมัน ต่อตีนเล็บเต้ยเลิศ มามามา มามากันไก่กินอะไรได้ลูกก็กินแหละไก่มันก็กินข้าวลูกก็ต้องกินข้าวแหละลูก อ้าวแล้วมันแม่บ่เห็นปากอีกเด้ อ่ะมา อ้าม ยืนทำไมลูกยืนยืน กุ๊ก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  กุ๊ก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 ลูกบ่ กุ๊ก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  กุ๊ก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 มา อ้ำกันอ้ำกัน อ้ำ อ้ำจิ้ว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  มากบ่ลูก มากบ่ อ๋ออย่าไปตีมัน อย่าไปเหยียบมัน แปดโตพี่น้องไก่ฮะตอนนั้นเพิ่นเอามากะ แปดแล้วก็อ่ะ โอ้ย ลมทับหัว ตอนนั้นเพิ่นเอามากับประมาณนั้นแปดสิบโอ้ย ลมมันแห้งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ไก่ หมากินพี่น้องเอ้ยกำลังใหญ่พี่น้องเอ้ย หมากินเสียดายเสียดายเป็นไก่ตีงามงาม แพงและแยงเศร้าแยงแรงอยู่ก็น้องเกิด ว่า ปัด ลม ลมแต่ก็บ่ได้หนาวเลยพี่น้องลมเย็นๆ กินเบิดแล้วก็สิเพิ่นไปอาบน้ำ เอออ่าอ่าอ่าเบิ่งกันไปอันน้ำนี้ลูกน้ำน้ำ น้ำลูกน้ำ เสียงลูก กำลังแบบว่า โอ้ย ลมมันแห้ง โอ้ย กำลังบอกกับแม่ว่าสิปลูกพี่น้องเอ้ย กำลังปลูกผักบัวเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ฮะ ผักสลัดก็เพิ่นเอาไปนิบอยู่ใส่สลัดกะ ผักบัวผักสลัดพี่น้องผักบัวนี่แหละเนาะสลัดกับผักบัวเฮากินเป็นประจำ แล้วก็มะเขือกะ มะเขือกับการซุปว่าเลยพี่น้องมะเขือกะ ปลูกวังเล่นอีกพี่น้องเอ้ย หาปลูกก่อน หาปลูกต้นไม้ มันเป็นโฮม เด้อ เด้อ พอเฮือนสะแพงฮ้อนฮ้อนไปเลยยามฮ้อนนะ ฮ้อนจนอยู่บ่ได้เด้อลูก เด้อไก่กุ๊กอะ กุ๊ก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  ใช่ กุ๊ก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  กุ๊ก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  เพื่อนมันเลยเสือนะอาบน้ำให้ มันลูกมัมมัม มัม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 ก่อน โอ้ยตกนะ นะ แค่ขึ้น แม่ไปนี่น้อยๆนี่เอา อย่าเอาไปกุ๊กเอาไปกุ๊กเอา เอาไปกุ๊กเอา แล้วดูเบิ่งกุ๊กเอา กุ๊ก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  ปล่อยเพิ่นบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย ปล่อยเลยเพิ่นไปคาน คานไปทั่วยังมันตกถูก แต่รู้จักคานบ่รู้สิคานบ่ รู้สิลงไปหูบ่ รีบหูบ่ ไปหูบ่ปะ มาสิมา เรื่องนะ เอา คานพี่น้องเอ้ย มานะมานะข้าวก่อนนะ อืมเพื่อนอ่ะ อืมเอา เอาเอาเอา อืมแบบนี้เราจะมือปล่อยมัน เอาเนี้ยดิแกเนี่ย อย่าตกตกตก ตกมา ตก เออ ตกลูกหมดน้ำนะ เห็นว่าหมดมันจะกัดลูกนะมาอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะก่อน อ่ะให้แม่ก่อน บ่กินได้แบบนี้ สวัสดีพาจะลงเด้อ หมดเด้อลูกเด้อ เฮ็ดจัง เฮ็ดจัง เฮ็ดจังเฮ็ดจัง มาลิ้นน้ำดิมะ มาลิ้นเลย นี่มาลิ้นกับพี่น้องไป เออ นี่คือลูกนะ ดึงดึง นี่พี่น้องไป อ้ำก่อนอ้ำก่อนอ้ำอืม มามาห้ามน้ำ กุ๊ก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  กุ๊ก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 ลูกบ่ มามานี่ กินข้าวกินหอมน้ำไปห่อนดิ อ้ำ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  อ้ำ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 กุ๊กกุ๊กกุ๊กเอากุ๊กมากินเด้อกุ๊กไอ้ กุ๊กมากินเด้ออาปากลูกอาปาก จี้มา น้ำลูกน้ำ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 เออน้ำ น้ำลูกน้ำน้ำ มาน้ำน้ำน้ำ อืม อ้ำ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 กุ๊ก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 กินของมันนะกุ๊กเด้อ กุ๊กเอ้ยกินของมันเด้ออ้ำปากอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ เอาไว้อ่ะอ่ะ อ่ะลูกอืม อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะไปอ่ะจิ้ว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  จิ้วจิ้วจิ้ว กินก่อนลูก แม่พาเมื่อใดแม่พาขึ้นใด เอาดื้อใด มามา มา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  อย่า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  ยังให้กินบ่กิน อ่ะ เอาน้ำเนี้ย น้ำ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 เอาน้ำน้ำนี่ น้ำลูกน้ำน้ำ น่ะ มามามา อีอ้ำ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 นี่ลูก ไหน มาอ้ำอ้ำ อ้ำมาอ้ำมา อ้ำก่อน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  น้ำลูกน้ำน้ำน้ำกินน้ำกินน้ำกินน้ำน้ำน้ำ เอาน้ำก่อน น้ำน้ำ น้ำ ไปจับไปไปพอไป ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นป้าได้ได้ปะเนี่ย ยังบอกให้กิน เล็กน้อยนี่ไหมเนาะ อย่า ทำก่อนนี่ กุ๊ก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 ไปเบิ่งกุ๊กไปไปกิน ไปเบิ่งกุ๊กมาไป ลงไปเบิ่ง อยู่เทิงเราบอกกินพี่น้องเลย มาอยู่รุมเอา เอออ่า แม่พาขึ้นได้ ทำก่อน ไปไปไปหลบไป ไปเบิ่งกุ๊กกุ๊กมา ไปได้ไปแม่พาขึ้นเด้อ บอกกินแล้วแม่พาขึ้นเด้อ อ้าม เขาดังมาเลย ภาพบรรยากาศอากาศดีดีพี่น้องเลย อากาศดีดีพี่น้องเลย อ่ะพอพี่น้องสแพงกับน้องแรปเตอร์กับสิขอปิดคลิปแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาเลาะอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนี่ยพี่น้องเนาะ ว่าสิออกไปพุ่นแหละหาน้าสาวเพิ่นนะพี่น้องเนาะ อยากมืดๆนะพี่น้องเนาะอยู่นี่ก็เบิ่ง อ่าสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสะแพงกับน้องแรปเตอร์โดยที่บ่ข้ามโฆษณานะพี่น้องเนาะถ้าว่าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดเว้าหยังบ่ถูกบ่ต้องเฮ็ดหยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้สะแพงก็กราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสำหรับคลิปนี้สะแพงก็ขอกราบสบายดีกับน้องแรปเตอร์เนาะสบายดีกับลูกทุลูกถูไอ้ถูสบายดีนะพี่น้องอ่ะแรปเตอร์เริ่มกล้องกับลูกสบายดี เอฟ ซี ก่อนนะบ๊ายบายสบายดี เอฟ ซี เห็นแต่เบิ่นไก่นะพี่น้องเนาะ